สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมมะยุสคานะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่นะครับบริษัททัตตี้ออโต้เทรดนะฮะเสรีไทย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ วันนี้นะมีรถ เอส ยู วี เข้ามาใหม่เป็นรุ่นที่ลูกค้าตามหาเยอะมากนะฮะกับเจ้าตัว ซี อาร์ วี Gen สี่ นะฮะคันนี้ได้เป็นสีดำด้วย แล้วก็รถสภาพสวยกิฟกิฟเลยนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นรถปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้จะเป็นตัวรุ่น ซี อาร์ วี สองจุดศูนย์ เอส นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด นะฮะ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ บอกได้เลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะฮะ ติดต่อจองด่วนเลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ซี อาร์ วี Gen สี่ คันนี้นะฮะ ไมล์ใช้เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะ รถปี สิบห้าจุดสิบเจ็ด ได้เป็นนะครับ ตัวนี้เป็น สอง ตัว S นะฮะ ตัวเริ่มต้นนั่นเอง แต่ว่า ก็ได้เป็นแบบ สวยนะครับ เป็นสกุลสเกิร์ตอะไรสวยแล้วนะครับ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้นะฮะก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว ซี อาร์ วี Gen สี่ คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ ทางช่องของผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับในส่วนตัวโฉมนะเป็นโฉม นะครับ Gen สี่ นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ นี่เลยมีไฟ Daytime Running Light นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นล้อกุยางกุดเยียนะครับ นี่เลยดิสเบรกแล้วด้วยนะครับ กระจก ปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยกุญแจ Smart Entry นะฮะคันนี้นะครับดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะครับ นี่เลยสวยสวยงามมากคันนี้นะครับ นี่นะฮะให้ดูภายใน นะครับผม นี่นะครับกิบกิบเลยนะครับ อ่าน็อตไม่มีขยับนะฮะ ในส่วนของเบาะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับผมนี่เลย อ่ะ นะครับ กิฟจริงนะฮะคันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะฮะ อ่า นะครับในส่วนด้านหลังนะครับ ประตูแผ่นประตูแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะฮะ ได้พรมแบบกระดุมมาให้นะครับสครับเป็ดติดมาให้เรียบร้อย นะครับผมนี่เลยนะครับ เบาะหนังไฟฟ้าปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้ push start นะครับผม อ่า นะฮะก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาด่วนเลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัททัตตี้ออโต้เทรดนะครับเสรีไทย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็ขอฝากด้วยสำหรับ CRV Gen สี่ นะครับ สองจุดศูนย์ S Gear Auto ปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด นะราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับไมล์คันนี้ไอ้รถคันนี้ใช้ไป หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ